ไปนะเขาก็นับโชว์ แต่เราคิดว่าเลขโดนแล้วแหละ แต่คิดว่าโดนได้แค่ครั้งเดียวที่แลกตังค์กันอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คนที่เขาไปเดินเข้าไปหยิบตังค์อะค่ะ ก็คือบังเราแล้ว ก็รู้ว่าน้องไม่ตังค์แล้วนะคะหมายถึงว่าผู้ชายอะนะ น้องคือบังเราแล้วไม่ให้เราเห็นว่า คนนี้ทำอะไรกับน้องเราเราก็ว่าเอ๊ะทำไมขายไข่20 บาทนี่ทำไมมันรู้สึกนานจัง ก็เลยหันไป น้องก็คือเอาเงินมาใช้หนี้แล้วค่ะ ทีนี้ บอกว่าน้องคนนั้นก่อน เนี่ยหาวิธีจะเอาเงินจากน้องอะแต่เงินได้หายไปแล้วนะคะตอนนั้นน่ะ พอดีตำรวจมาเห็นเขาเลยบอกว่าให้น้องไปอาบน้ำซะเพราะว่าน้องคือไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็ยังไม่รู้ว่าเงินหายนะคะ น้องก็ยังไม่รู้ แต่คุณแม่เนี่ยพยายามจะเล่าหรือว่า อะไรประมาณนี้ค่ะว่าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ซึ่งคือมันก็แปลกนะมันไวมาก และคำถามคือมันไปทำอะไรกับเด็กในร้าน จนกระทั่งเด็กเหมือนกับยืน